พูดคุยกับโอ้โหชื่อเสียงเรียงนามอะไรชื่อเสียงเรียงนามอะไร ชื่ออะไร
เพชรพยัคฆ์ครับพุทธประชาชื่นครับ
นาม ค่ายอะไร
ช่องห้าพยัคฆ์ครับ
โอ้ยช.ห้าพยัคฆ์วันนี้ไม่ธรรมดาเลย วันนี้ชนะน็อกยกไหน
ย
ยกสี่
กสี่ครับ
ยกสี่ชนะลูกไหน
เข่าครับ
เข่าปกติเป็นมวยยังไง
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องมีเข่าเป็นอาวุธหลักด้วยใช่ไหมคิดไหมว่าจะชนะน็อกวันนี้
ไม่คิดเลย
ไม่คิดคิดยังไงเอาคิดยังไง คิดยังไงคิดว่าชนะคะแนนใช่ไหม
ครับ
โอ้วันนี้ชนะน็อกเกินคาดไหม
เกินคาดครับ
เกินคาดเลยอายุเท่าไหร่ครับอายุ
15ครับ
เรียนหนังสือชั้นไหนเนี่ย
ม.3 ครับ
ม.3 โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
โรงเรียนมันดงครับ
บ้านดงอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะจังหวัดไหนอ่ะ
ศรีเกษครับ
โอ้ศรีสะเกษเหรอโอ้โหวันนี้พี่น้องที่บ้านดูเยอะไหมเนี่ย
ดูเยอะครับ
ฮะวันนี้ถ่ายทอดด้วยนะ
เยอะ ครับ
ทางเพจด้วยดูเยอะเลยดีใจดีใจไหม
ดีใจสุดเลยครับ
เหรอโอ้เมื่อกี้เห็นกระโดดขึ้นไปประมาณ10 เมตรอ่ะ <laughs> เอ้าขอบคุณใครบ้างวันนี้เห็นว่าได้รับอาชีพด้วยอาชีพเท่าไหร่
ขอบคุณปาบุญครับขอบคุณพ่อมะละกอเสียชายครับ
อาชีพใครขอบคุณใครอีก
ครับทุก
แล้วเงินอาชีพเท่าไหร่เนี่ย
30,000แล้วเดี๋ยวมี
30,000เคยได้เงินอาชีพสูงสุดเท่าไหร่
ไม่เคยบืนครับ
ไม่เคยได้เหรอนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยไหม
แล้วก็
เอาจะเงินไปทำอะไร 30,000จะเอาไปทำอะไร
เอาให้แม่ครับ
ให้แม่นะให้พ่อให้แม่ไปเราก็ต้องเรียนหนังสือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาล่ะครับพี่พุทธวันนี้น้องเป็นไงบ้างครับฉายแววเลยไหมเอาวันนี้
วันนี้โชคดีมากเลยครับผมแล้วร่างกายเริ่มดีขึ้น
ครับครับ
ว่าซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์ร่างกายดีขึ้นเลย
อายุยังน้อยด้วย
อายุยังน้อยครับมีอนาคตแน่นอน
ครับ มีอนาคตแน่นอนนะ
ครับผม
อันนี้อาชีพน้องเท่าไหร่นะครับ 30,000
ทั้งหมด 30,000
เอาโอ้โหเอายินดีด้วยครับผมพี่วุฒิยินดีด้วยนะยินดีด้วยโอเคโอเค